สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ บ่าย 2 24 นาที เพิ่งได้ลงเวทีนะครับ เพิ่งได้ย้ายสถานที่นะครับ เอาลุ้นกันอีกมื้อนึงแหละพี่น้องนะครับ ปกติเขาตั้งเที่ยง มื้อนี้ขยับมาเป็นบ่าย 2 นะครับ แม่ติ่งรายงานสถานการณ์สุดยอดเลย ตื่นขึ้นเห็นได้คลิปแม่ติ่งสุดยอดแบบนี้แล้วนะครับ คลิปช่องพ่อยงยุทธนะครับ พี่น้อง มาเบิ่งให้แน่ติ
เบิ่งให้หลายๆ เนี่ย
เออ เมื่อวานนี้เราก็ซื้อถุงมือถุงหยังให้ทีมงานพุ่นเด้ เออ ขอบคุณพ่อยุทธแม่ติ่งด้วยนะครับ เอาเล่นอยู่ตำบลหนองกี่ครับ อยู่ตรงข้ามซีเจครับ ตำบลหนองกี่ กบินทร์บุรีครับ ปราจีนบุรีเด้อพี่น้องครับ มื้อแลง ได้แล้วจี ได้แล้ว
ได้แล้ว
โอ้ พุ้นละ ปีหนึ่งค่อยเอาเทื่อเดียวโลด ได้เป็นแสน อีหลีเด้นี่ คันปีหนึ่งเอาเทื่อหนึ่งได้เป็นแสนเด้นี่ โอ้ คันฝนลงนี่ออกยากเลยเนาะ แล้วเมื่อคืนนี่ฝนตกบักแฮงเลยครับ แต่ว่าหากสนามดินมันแน่น แล้วมันไหลนะครับ ว่าจีบ่มีคนแล้วเมื่อคืนนะครับ ฝนตกบักแฮงเลย พอฝนหยุดคนก็ออกมาให้กำลังใจหลาย คือเก่าจั่งพี่น้องเห็นในภาพนะครับ ฮะ สนามอย่างดีพี่น้องครับ แห้งกินเลยครับ มาเลย มื้อแลง นี่มีตมอยู่น้อยเดียวนะครับ แล้วก็ โอ้ย หม่องสถานที่ มื้อนี้ทีมงานก็อีเลี้ยงมือ เมื่อยแน่แหละครับ มื้อนี้นะครับ บ่าย 2 ครึ่งเราได้ลงของนะครับ ขอบคุณด้วยครับ ที่ผ่านๆ มา งานผ่านๆ มา ทั้งเครื่องดื่ม ทั้งของอยู่ของกินนะครับ มาเติมกำลังใจทีมงานนะครับ ไม่ขอลืมพระคุณนะครับ ถึงมาเบิ่งหมอลำนะครับ สุดยอด ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกแผนกทุกระบบนะครับ อันนี้กุ้งเป็นจักบาท เป็นจักบาท
639
อ่ะ
นับ อ๋อ เป็นบ้าบ่
นับเอา
เอา
เอาวางก่อนก็ได้ อันนี้ไหม
เอาอันเดียวนี่ก็พอ
นี่พอ 600 บ่
เอานี่ เอาเดียวก็พอ
บัตรประชาชนติ
พี่น้อง ลูกสาว
นับเอาไปโลด 700 ค่ายาง พอสมบู
200 300 400 400 แล้วพี่น้อง 400 แล้วเด้อ
<laughs> มื้อนี้วันหยังวะ
วันจันทร์ มื้ออื่นมันมื้อ
ติ ซื้อแม่มเรียกอีกครับยัง ยามอ่ะ
เออ เฮาก็ซื้อพอเล่นๆ สอง สี่ ห้า โอ้ย ไอ้นนท์ ไอ้นนท์จะตังค์จะเหลืออยู่ 100 กว่าบาท
โอ้ บัตรประชาชนลงในวันนั้น นี่ถือคลิป เออ
โอ้ คือถิ่มแบะ คือถิ่มอันนั้น
เฮ็ดเรื่องเบิกติ
เออ ก็เอาไปเฮ็ดเรื่องเบิกเจ้าของ แต่ว่าค่าใช้จ่ายบีมันสิหักค่าใช้จ่ายได้ว่ามันไปใส่มาใส่
เออ
บ่แม่นว่าถิ่มไปทางสั้น เฮ้ย
เอาใส่ถุงไว้
ใส่ถุงไว้
ขอบคุณเจ๊กุ้งดูแลของให้ทีมงานนะครับ
นี่ครับผม พร้อมแล้วครับผม ใครจะรับมอบเชิญได้นะครับ
เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน ขอเฮ็ดเวียกก่อน เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมาเอา ผู้ใดก่อน
หมู่ข่อยมาแล้ว ซื้อกระจกให้ลูกสาวใหม่อีก
เอา อันนั้นแตกดิ
บ่ มันว่ามันยังบ่งาม
มันเบี้ยว
มันว่าบ่ มันบอกลูก มันว่ามันยังบ่งาม
<laughs>
แม่ซื้อให้ใหม่ก็ได้ลูก
เออ
นี่มันตีกระจก
เออ ลูกสาวมักงามเนาะ คิดฮอดพ่อกานต์ชัยอยู่ครับ เมื่อกะโทรมาเล่นนำกันอยู่ พ่อกานต์ชัยกับเบิ่งลูกเต้าวงสองนะครับ บอสโจก็ได้ไว้ใจเรานะครับ ผู้ที่มีวุฒิภาวะนะครับ มีความเป็นผู้นำนะครับ ก็เลยได้ให้ไปเป็นผู้จัดการวงสองนะครับ สำหรับพ่อกานต์ชัยนะครับ เอา เดี๋ยวก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องลงเบิ่งเรื่อยๆ อัปเดตสถานการณ์นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องส่ำนี้ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ